สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะอย่างที่ทราบกันดีนะคะสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะหลายคนติดตามสถานการณ์แล้วเกิดอาการวิตกกังวลขึ้นมาคุณผู้ชมแต่เชื่อว่าสถานการณ์นี้จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วคำว่าวิตกกังวลในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง20%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยคาดว่าจะสิ้นฤดูร้อนและเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนในวันที่ 15 พฤษภาคมในช่วงครึ่งแรกของฤดูฝนปริมาณและการกระจายของฝนมีมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติส่วนในช่วงครึ่งหลังของฤดูฝนปริมาณและการกระจายของฝนจะเข้าสู่ภาวะปกติฤดูฝนปีนี้คาดว่าจะมีปริมาณฝนมากกว่าปีที่แล้วและมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ5% ถึง 10% ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะคำว่าวิตกกังวลในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่แป๊ะสุภาพชาย
คำว่าวิตกกังวลในภาษากลางนะครับในภาษาบ้านผมเนี่ยเขาเอ่นว่าคึดยากหลายหมายความว่าตอนนี้นะครับเนี่ยสงสัยตัวเองว่าสิติดโควิดหรือบอนะครับมันคึดยากหลายหลายครับวิตกกังวลนะครับหรือคึดยากครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่แปะมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำนะคะไม่ใช่แค่พี่น้องชาวอีสานที่กึดยากเท่านั้นนะคะทั่วประเทศส่งกำลังใจให้ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายนะคะ